รายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา เพื่อประกอบการเลื่อนเงินเดือนครั้งที่ 1 1 เมษายน พุทธศักราช 2565 นายมงคล สิงห์ปัน ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนห้วยสักวิทยาคม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเชียงราย ข้าพเจ้าปฏิบัติตามมาตรฐานตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ด้านการบริหารวิชาการ ความเป็นผู้นำทางวิชาการ ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์ นวัตกรรม ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย และด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ เป็นไปตามกคศ.กำหนดในรอบครึ่งปีงบประมาณดังนี้ องค์ประกอบที่ 1 การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง 1.1 การริเริ่มพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน ข้าพเจ้ามีแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน สอดคล้องกับนโยบายสพฐ สพมเชียงราย และของโรงเรียนห้วยสักวิทยาคม ที่ตรงกับความต้องการของนักเรียน ผู้ปกครอง ชุมชน และบริบทของโรงเรียน ครอบคลุมภารกิจหลักของโรงเรียน ซึ่งเป็นไปตามแผนปฏิบัติงานที่วางไว้ดังนี้ 1. โรงเรียนห้วยสักวิทยาคมมีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน และมาตรฐานสากล โดยรับการตรวจเยี่ยมการประเมินพัฒนาการ site visit ให้ความรู้ และเป็นที่ปรึกษาการประเมินเกณฑ์รางวัลคุณภาพแห่งสพฐ ระดับ OBEC QA จากสพมเชียงราย เมื่อวันที่ 9 มีนาคม พุทธศักราช 2565 เพื่อเตรียมรับการประเมินจากคณะกรรมการต่อไป 2. ครูมีความเชี่ยวชาญทางวิชาชีพ คือ ครูเลื่อนวิทยาฐานะที่สูงขึ้นจำนวน 5 ราย ได้แก่ เลื่อนเป็นวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษจำนวน 4 ราย และครูผู้ช่วยเป็นครูจำนวน 1 ราย และครูได้รับรางวัลทางวิชาการ ระดับชาติจำนวน 2 รางวัล และระดับเขตพื้นที่การศึกษาจำนวน 7 รางวัล 1.2 การริเริ่มพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ข้าพเจ้าอำนวยการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาให้มีความทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการ โดยผู้บริหาร ครู นักเรียน ผู้ปกครอง ชุมชน มีส่วนริเริ่มพัฒนาหลักสูตร การจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และการประเมินผลการเรียนรู้ ได้แก่ หลักสูตรรายวิชาทักษะชีวิต ที่บูรณาการระหว่างโครงการอารยเกษตร และโครงการอัจฉริยะเกษตรแบบประณีตในโรงเรียน ริเริ่มการพัฒนาหลักสูตรห้วยสักศึกษา ร่วมกับพระมหา อมรวิทย์ ชาคระเมธี เจ้าอาวาสวัดศรีศักดาราม และริเริ่มพัฒนาหลักสูตรอาชีพ โดยในวันที่ 15 มีนาคม พุทธศักราช 2565 คณะศึกษานิเทศ สพม.เชียงราย อนุเคราะห์เป็นวิทยากรในการวิเคราะห์และจัดทำหลักสูตร 1.3 การริเริ่มพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ข้าพเจ้านำครูให้พัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยใช้กระบวนการนิเทศและการโค้ชกำกับติดตามกระบวนการจัดการเรียนรู้ระดับชั้นเรียน โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญและนำท้องถิ่นเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการเรียนรู้ตามหลักสูตรสถานศึกษาโรงเรียนห้วยสักวิทยาคม นำผลการนิเทศติดตามและการประเมินผลการใช้หลักสูตรมาปรับปรุงพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาในปีการศึกษาต่อไป 1.4 การส่งเสริมสนับสนุนให้ครูมีการพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ตรงตามที่หลักสูตรกำหนด ข้าพเจ้าริเริ่มพัฒนาให้ครูรับการอบรมพัฒนาสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา เพื่อใช้ในการจัดการเรียนรู้ตรงตามที่หลักสูตรกำหนด โดยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด -19 โรงเรียนใช้การจัดการเรียนการสอนออนไลน์เป็นการแก้ไขปัญหาเบื้องต้น 1.5 การนิเทศกำกับติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา ข้าพเจ้า พัฒนาการนิเทศกำกับติดตาม และประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา โดยส่งเสริมกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ ในกลุ่มสาระการเรียนรู้ การประชุมวิชาการ และการประชุมประจำเดือน ริเริ่มให้ครูเข้าอบรมเชิงปฏิบัติการ เรื่องหลักเกณฑ์การเลื่อนวิทยาฐานะแบบใหม่ว9หรือวPA ให้มีการทบทวน การวิเคราะห์ SWOT Analysis โดยรับการอบรมเชิงปฏิบัติการ การจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และนำข้อมูลมาปรับวิสัยทัศน์ พันธกิจ และกลยุทธ์ของโรงเรียน ทำให้มีการประกันคุณภาพการศึกษา ภายในสถานศึกษาอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง 1.6 การศึกษา วิเคราะห์ เพื่อแก้ไขปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ข้าพเจ้า ยกระดับคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนห้วยสักวิทยาคม ให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน และมาตรฐานสากล เป็นไปตามค่าเป้าหมายที่โรงเรียนกำหนดไว้ และนำผลไปใช้แก้ไขปัญหา และพัฒนาการจัดการเรียนรู้ของสถานศึกษา ทำให้ครูมีความเชี่ยวชาญทางวิชาชีพ และผู้เรียนบรรลุคุณภาพตามมาตรฐานการเรียนรู้ โดยข้าพเจ้าได้พัฒนาโมเดล STI โรงเรียนห้วยสักวิทยาคม ได้แก่ S Student Background Information รู้ข้อมูลภูมิหลังของนักเรียน T Talk to Parents พูดคุยปรึกษาหารือกับผู้ปกครองรายบุคคล และ I Integrated Problem Solving การหาทางออกร่วมกันอย่างบูรณาการ เพื่อแก้ไขพฤติกรรมอันไม่พึงประสงค์ของนักเรียน และยกระดับผลสัมฤทธิ์ของนักเรียน ด้วยกระบวนการที่มีมาตรฐาน ป้องกันการละเมิดต่อผู้เรียน สร้างความเชื่อมั่นให้ผู้ปกครองและชุมชนต่อไป 2. ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ข้าพเจ้าบริหารจัดการโรงเรียนด้านงานวิชาการ การบริหารงานบุคคล ด้านงบประมาณ ด้านบริหารทั่วไป โดยแบ่งกลุ่มบริหารงานเป็น 4 กลุ่มได้แก่ กลุ่มบริหารงานวิชาการ กลุ่มบริหารงานกิจการนักเรียน กลุ่มบริหารงานอำนวยการ และกลุ่มบริหารงานทั่วไป โดยแต่ละกลุ่มดำเนินการตามแผนปฏิบัติงานที่ร่วมกันจัดทำไว้ 3. ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ข้าพเจ้าบริหารจัดการสถานศึกษาตามนโยบายการบริหารจัดการ มีการนำ SAR จากระบบประกันคุณภาพมาใช้ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยใช้หลักทำงานแบบมีส่วนร่วม โดยใช้การบริหารงานตามโมเดล 2PCA เพื่อให้บรรลุตามวิสัยทัศน์ พันธกิจ และเป้าหมายของโรงเรียน สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียน สถานศึกษา ชุมชน ท้องถิ่น และการมีส่วนร่วมจากผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทุกฝ่าย ส่งผลให้โรงเรียนได้รับการคัดเลือก และประกาศให้เป็นสถานศึกษานำร่อง ในการดำเนินโครงการอัจฉริยะเกษตรประณีตในโรงเรียน 4. ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ข้าพเจ้าริเริ่มพัฒนาสร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครอง และผู้ที่เกี่ยวข้อง ในด้านการศึกษา โดยข้าพเจ้านำคณะครูพัฒนาหลักสูตรห้วยสักศึกษา ร่วมกับวัดผู้ปกครอง และองค์กรในชุมชนโดยรอบ เพื่อสร้างเครือข่ายทางการศึกษา และพัฒนาการเรียนรู้ เสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม ช่วยเหลือและพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน จัดวันคล้ายวันสถาปนาโรงเรียน 9 ธันวาคม พุทธศักราช 2564 และพิธีเปิดหอประวัติพระครูสุวรรณวรศีลคันธวังโส อาคารโรงอาหาร HSWK Food Center 5. ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ข้าพเจ้าพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ ความสามารถ ทักษะ ภาษา การใช้เทคโนโลยีเพื่อการศึกษา สมรรถนะทางวิชาชีพผู้บริหารสถานศึกษา และรอบรู้ในการบริหารงานมากยิ่งขึ้น ดังนี้ ผ่านการพัฒนาตามหลักสูตรผู้อำนวยการและรองผู้อำนวยการเชี่ยวชาญ รุ่นที่ 21 ร่วมประชุมสัมมนาทางวิชาการเรื่อง พระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ อนาคตการจัดการมัธยมศึกษาในศตวรรษที่ 21 และการประชุมใหญ่สามัญประจำปี 2563 ครั้งที่ 50 ร่วมอบรมเชิงปฏิบัติการระบบอัจฉริยะ HandySense โครงการอัจฉริยะเกษตรประณีตในโรงเรียน องค์ประกอบที่ 2 การประเมินการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ข้าพเจ้าปฏิบัติราชการด้วยยึดมั่นในนิติธรรม คุณธรรม ให้ความร่วมมือและส่งเสริมความเข้มแข็งขององค์กร ด้านประสิทธิภาพการบริหารจัดการองค์การ การมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา รวมทั้งส่งเสริมการบริหารงาน เป็นประธานกรรมการบริหารสหวิทยาเขตริมกก เป็นคณะกรรมการดำเนินการขับเคลื่อนคุณภาพการจัดการศึกษามัธยมศึกษา เข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการ การขับเคลื่อนคุณภาพการจัดการศึกษามัธยมศึกษา สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เข้าร่วมกิจกรรมภายในและภายนอกโรงเรียน โดยให้ความร่วมมือในการจัดกิจกรรมของชุมชน ท้องถิ่น หน่วยงานของรัฐ และเอกชนอย่างต่อเนื่อง องค์ประกอบที่ 3 การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้าเป็นผู้มีความซื่อสัตย์สุจริต รักษาประโยชน์ส่วนรวม ไม่อาศัยหรือยินยอมให้ผู้อื่นใช้อำนาจและหน้าที่ของตนเพื่อแสวงหาประโยชน์ ปฏิบัติตามระเบียบ กฎหมาย นโยบาย และคำสั่งของผู้บังคับบัญชา มีความวิริยะอุตสาหะ ตรงต่อเวลา และอุทิศเวลาให้แก่ราชการ มีจิตสำนึกที่ดี มุ่งบริการต่อกลุ่มเป้าหมาย ต่อผู้รับบริการ โดยไม่เลือกปฏิบัติ รักษาคุณภาพตามมาตรฐานวิชาชีพ และจรรยาบรรณวิชาชีพ และรักษาภาพลักษณ์ ความสมัครสมานสามัคคีในองค์กร ชุมชน และสังคม มีผลปฏิบัติตนเป็นที่ประจักษ์